สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Light Mission นะครับ cast เกม ภาคกากๆคนหนึ่งมาโอ้ ตอนนี้กัน part ที่2นะครับ อยู่กับ EscapeDeadIsland กูมาถูกทางเปล่าวะ มา เฮ้ย what the fuck หน้าผา จะกระโดดลงไปเหรอ ไม่ใช่มา ทดสอบเลยตกไปจริงนะเว้ย เอ้าไอ้สองคนนี้มันก็ตามมาไงวะเนี่ย
Careful! Don't go falling off!
เฮ้ยระวังตกนะเฮ้ย
Amazing.
โอ้โห มัน Amazing อะไร มันมีอะไรอะ Amazing วะ
Anyone got any ideas how to get down there?
Rope be nice.
นั่น มี ใครบางคนแอบมอง
Any ideas with something we actually have?
เราอยู่
Cliff?
เนี่ยเราจิตสังหารอันร้ายแรง
Thought I heard something.
เหมือนมีอะไรอยู่
You need to get your head checked.
ฮะไม่เห็นมี อะไรเลย
People have been trying to do that for years.
สงสัยฉัน
Oh yeah, he's fine.
เหนื่อยไปหน่อย โอ้โห ไม่มีใครเชื่อกูเลย
Someone asked for a rope.
ตรงเนี้ย
I got one.
ว่าเกมนี้กระโดดไม่
Yes,
ได้
I thought it went down with the boat.
Yeah.
ลงไปก็ได้วะ เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดเหรอเจดู ใครมาติดไว้วะ ลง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  ลงดิเฮ้ย เล่นน้ำได้ไหมไม่ได้โอ้สวยว่ะ ถามจิบได้ เปล่านั่น
Hang on, we're right behind you.
ก็มันเจน นั่น เราทำเฮียอะไรนะมันเนี่ย กล้องถ่ายรูปอ๋อเซลฟี่
Narapela.
เซลฟี่
The boat that brought us here, destroyed.
อะไรถ่ายทำเราก็ อัดคลิปหน้าตัวเองนะครับ
Didn't want to say anything, but the engine had just been checked.
สิ่งที่ฉันพูดไปเนี่ยมันสำคัญมากโอ้เยี่ยมันใช่เลย
What are you talking about?
ทำอะไรนะ
B-roll, baby.
โอ้ว่าไงตัวเธอ baby นี้ไม่ใช่หมายถึงเด็กนะครับ มันแปลได้หลายอย่าง baby อาจจะแปลได้ที่รักนะที่รักก็แปลได้ โอ้ 170 เมตร
I just realized none of us caught any footage of the boat sinking.
Yeah, that would have been awesome.
เดี๋ยว
Guess we'll have to stage it later.
But seriously, don't you guys see the little problem of
ลอง โอ้มัวแต่เมาส์มอยโอ
one less boat?
้ เฮ้ย เจออะไร
Cross that bridge when we get there.
วะนี่
Relax.
นี่ดวงดีเว้ย ไปไปไปเก็บได้2อันละ
Stupid idea, but maybe we head up that mountain, get our bearings,
มัวแต่เมาส์มอยอยู่ไหน
see if anyone's even here.
แล้วเนี่ยโอ้โหตามมาไวเหมือนกันวะ
Knew there was a reason we brought you along.
Thought it was because I was too dumb to say no.
กดอัล ติเมท
I wasn't going to say anything, but
ก็ มีถัง ระเบิด1 ถังนะครับ
What's my excuse?
you want to win a broadcasting award by the time you're 25.
ทางนี้เหรอ
You said it.
I do not. Well,
ตรงไปได้ ไหม
who wouldn't? But that's not why I'm here.
ตรงไปดี กว่า
We know why.
เหมือนทางนั้นมันอันตรายแปลกๆ เอาเฮ้ยวิ่งอยู่นี่วะ แล้วตามมาดิเฮ้ย เราจะไม่รอคนขี้ช้านะครับ ช้าเกินเหตุเราก็อาจจะรอบ่ไหว โอ้โห เอาแล้วครับ มาจุดนี้เจอรถ อะไรวะซากโอ้โหนึกว่ารถ <laughs> ดูไงกูเนี่ย
God.
โอ้ my god โอ้พระเจ้า
This is it.
มันคืออะไรอ่ะ
It's like they were
โอ้ฉันไม่รู้ฉันคนอะไรวะเนี่ยจะขอโทษเหรอ
torn apart. Oh, the smell.
มันไม่ใช่เวลานี้นะเว้ย
Oh, Cliff, I wouldn't go out there.
โอ้โห
This is why we're here.
เอา คัดซีนเฉย ลุกมากัดคอมึงนะเว้ย ถ่ายรูป
God.
โอ
Sure got your story.
้
Our story.
เออใช่วะสตอรี่
You got it? A picture?
ฮะจะถ่ายรูปเหรอ
Yeah, I got it.
ใช่ใช่ฉันจะทำ
It can't possibly be a good idea to hang around here.
โอ้โห โอ้ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยวะอยู่ที่นี่
Okay, new plan, same as the old plan.
อือ หือ
We get up this mountain,
มีแต่ คนไม่ชอบอะ
and then we'll know what we're dealing with.
เราก็เซลฟี่อยู่นั่นแหละ เราโดนกัดเปล่าวะ แขนมีแผลอะ อือหือ เราใครมาทำวะเนี่ย อีก50 เมตร เจ้าเลยลูก เอาคุยกับไอ้นี่
Come on, let's move, Cliff.
คอมมอนเร็วเริ่มออกเดินทางอ้าวมึงก็มาดิ เว้ย
We should get to the top, away from this.
ช่างแม่งกูไปเองก็ได้ มันโด เฮ้ยเขาทำเสือ เฮ้ยค้างคาว วิ่ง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 
Come on, guys.
แล้วไอ้อีนี้มันมาแยกทำไมวะเนี่ย ไม่เข้าใจอารมณ์มันเลยเว้ย เออ ในมือเรากำไร ปัจเจ เอาทางนี้ก็ไม่ ดูไม่ได้
Let's keep moving. We're not going to learn anything else here.
โอ้ย เอา เฮ้ย ไม่มีเชือกเหรอ
Keep up! Come on!
เร็วรีบๆตามมาสิ แล้วมึงไป ไปเฮียทำไมไว้วะ เย็ด อะไรวะเนี่ย ตกบ่ได้ แล้วมึงจะวิ่งไปไหน โอ้แม่งวิวสวยว่ะ ถามจีบได้เปล่า
Just look at that view.
เฮ้ยเรามีนี่อยู่แล้วโอ้โห มองวิวนี่สิ
Perfect.
Yeah,
ใช่
take a look at that.
มันสวย
There's a mansion or villa out there.
ก็สวยจริงอ่ะ
Houses? Might be people there.
เฮ้ยเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นเหรอ
There's an airfield.
ปะ เออเขาเรียกว่าอะไรวะประภาคารเออ
And there's a marina. Might want to see if there's another boat we can use.
นั่นเราได้ยินอะไรวะนั่น
Okay.
โอเค
Let's get down to the village. Find someone to interview about what we saw.
หาอะไรบาง อย่างอ่ะอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้ เอา แล้วเราเดินไปไหนวะนั่น
I see your point, but I'd always say look for an exit first.
เราควรจะหาทางออกนะ
And although I'm aware of the chances, it's my hope that someone will receive this.
อืม
I don't know how long it's been, but if you're hearing this, know that you're not alone.
ฉันอยู่คนเดียวเหรอ
Hello? Who is this?
ฮัลโหล
I just wish I had understood.
คุณเป็นไผ
I should have kept friends close.
เอา
So much left unsaid.
ถามอะไรก็ ไม่ตอบ
Can you hear me?
เฮ้ยช่วยฉันได้
I've learned so much in these last few months.
ไหม มันบอกว่า
About myself, about the world, and its people.
อะไรเนี่ยฉันอยู่คนเดียว
What difference do the answers make if we can't tell them to anyone?
ฉันไม่เป็นทีมเหรอ
I've made my point.
เราควรจะเป็นทีมนะ
Cliff, what do you think?
เฮ้ยควิกนายทำอะไรอ่ะ เอ่ ม
I think we should go with what Linda said.
ก็เดินเปื่อยน่ะ
We're here to find the truth.
เอาเอา
Huh.
Fine. You still got that club on you?
อะไรไอ้พวกนี้วะเนี่ยกูเงือบเฉย
Saying.
เอาปวดหัวไหม เอาอะไรของมันวะ เอาขึ้นมาแล้วก็ลงไปมาดูวิวเฮ้ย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  มันต้องหาของอะไรแปลกๆเล่นหน่อย นี่ตรงนี้อะไรวะเนี่ยกระเป๋าพยาบาลเก็บแม่ง เพิ่มมาอีกหนึ่งอันก็ดีแล้วดีแล้วว่า โอ้โห วิวสวยจริงอ่ะ โอ้ ช่างไปต่อเว้ย ฮัลโหล อีพวกนี้มันไม่บ่นกับเส้นทางต้องขาดคานต้องหมอบอะไรเลยอ่ะ โอ้แล้วอีกอย่างมาไวกว่าด้วยอ่ะ อ้อ แล้วแต่มึงเหอะ up to me ไปแล้วกลับมาตรงจุดเดิมเหรอ เอาเลย เฮ้ยจุดเดิมหรือจุดใหม่วะ นั
What is that?
่น เฮ้ยอะไรวะนั่น เอาเอา
Grab something to hit him with!
อะไรจะอุ้ยถึก ว่ะ
Stay back! Get the camera! Get the camera!
อู้ว่ะ
No!
เฮ้ยจะถ่ายรูปครับเกมไม่หรอไม่ใช่มั้ง โอ้ ไปหาพ่อมึงดิ เอาเอาเอา โอ้ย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 เยอะเยอะเฮ้ยไม่ช่วยกันหน่อยเหรอ กูโดนฟาดหนึ่งทีอ่ะเห็นไหมเห็นเห็นช่วยกันหน่อยดิ โอ้
Shit!
ชีต
That was real.
โอ้โหปวดตับเลย
Yeah, sure was.
เรียบร้อยแล้ว
You okay, man?
โอเคไหม
You think that they could...
เฮ้ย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 อู้เชี่ยอะไรวะ โดนกัด อู้ เฮ้ย เชี่ย มึงทำเชี่ยอะไรอะไรกดชิป อะไรกดชิปวิ่งหนีเหรอ อะไรวะ
Linda, come on! Don't do this!
อู้อู้อู้
She good? She good?
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Get that thing!
เฮ้ยเฮ้ยมัน ทำให้ไววะ นี่มัน Left 4 Dead เปล่า อุ้ยอุ้ยอะไร คือ มึงข่าวเงินกูเหรอ อ้าวสวยโดนกัดไปหนึ่ง
It doesn't even look that bad.
เขาคงไม่เป็นไรไหมเขา
Hey,
อากาศแย่มาก
I got him. You okay?
โอ้ยโอเคไหมเออเย่
Yeah. Ready to run a marathon.
เออไปกันก่อนเลย
We gotta get her out of here like yesterday.
อ้าว
Did you see that?
เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะอ้าวเครื่องบินตกเออ What the fuck เอาโดนกัดซะงั้น อ้าว
Carry her back up to the top where it's safe.
เราจะช่วยเดี๋ยวฉันไปหายานะใช่ปะหัว โอ้เรา หันหน้าหนี้เลยอะ
Okay, but
โอเค
I'll be back.
ไงต่อเฮ้ยอย่าเข้ามา อยู่ตรงนั้น
Thanks.
อ๋อข อบใจนะ
I'll try not to eat you while we wait.
อ้าว what the fuck อะไรวะทำไมมันมาเยอะวะ มึงเข้ามาดิ มึงบ่าไหนฆ่าเพื่อนกูเออ บ่านี้เหรอ เสื้อฟ้าเหรออุ้ยกูโดนหนึ่งทีว่ะ อะไรเสื้อเหลืองเป่า เออสไตลแมงเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง โอ้โหแม่ง เยอะว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเสียวหลังเว้ย ทำไมหลังๆมันยากวะ ลงลงลงรีบรีบลงหน่อยดิ เร็ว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 เหมือนเราจะเจอเครื่องบินตกนะครับเราต้องรีบไปหาเครื่องบินลำนั้น มันจะมีของอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ เฮ้ยลงบันไดอีกอะ อะไรวะเนี่ย ว้า
Hey!
Linda, is that you? Can you hear me?
เฮ้ยช่วยฉันได้ ไหม
I made it up to the top. Devin carried me.
เออฉันก็ อยู่คนเดียวอะฉันตอนนี้ฉันโคตรรู้สึกมีแต่
I feel very Sense and Sensibility. And zombie, I guess.
ซอมบี้เลย
What?
ฮะอะไร นะ
Never mind.
Never
Put Devin on.
He's too busy carrying dead weight.
mind
You're not dead weight.
Just saying it's like a dirty phone call with all this heavy breathing.
คุณยังไม่ตายเนี่ย กดที่อะไรกันวะ
Oh, I better not make him laugh or he'll drop me.
โอ้
Gotta go.
เหมือนเราคุยกับใครก็ไม่รู้ แล้วเพื่อนเราล่ะ กิ๊กเราโออุตส่าห์จะถามจีบซะหน่อย stealth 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 แม่งแทงอีกแทงอีกแทงโอ้ยแทงรอบเดียว ไม่ได้ใจเลยว่ะ เสียงเคี้ยอะไรวะ อ้าวเราไปไงอะ ลงน้ำก็บอได้ เออ โอ้ข้ามไปอีกฝั่งเนอะ อะไรวะเนี่ย ต้องเจอกับมันอีกเหรอ ถอนหายใจยาว เฮ้ยต้นมะพร้าว แหมว่าไงพวก ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นถังระเบิดอะมึงยังเห็นอีกเหรอ ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเยอะว่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิ มีปืนไหมไม่มีครับเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป เชี่ยอุ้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 ยพวกมึงสัตว์ พวกอุ้ยอุ้ย เชี่ย ไอ้เฮ้ย อะไรยังไงยังไงครับ โอ้ ถ้าจะขอเซลฟี่หน่อย ไม่ก็ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าอะไรโอ้ยา ไปไหนอะ โอ้ตรงนั้นเหมือนเป็นเมืองเว้ย อ้อมโลกดีกว่า นูอะไรวะเนี่ย แผ่นซีดีแผ่นที่ 3
GeoPharm once had no local idea.
What the fuck เฮ้ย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  อย่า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  กูไม่ใช่พ่อมึง อ้าวเออดีมากกูจะได้สเตลมึงได้ เอาดิมึงไม่รู้แทงแม่ง หลับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์นี่ก็วิ่งไวชิบหายอะไรวะ หลับดิเฮ้ย อุ้ยเฮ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 ้ย อุ้ย ลาวอะไร อู้อะไรวะ อู้อะไรวะ มาตอนนี้ขอแก้มือครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นเหรอ นี่มันอะไรวะเนี่ยมันซีดีเหรอ อ่ะเก็บ
Geo.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นดีเฮ้ย อ๋ออีบานี่มิ่ง อุ๊ยไม่ทันว่ะ อะไรจ้า อุ๊ยเอาเชี่ย อู้อู้อุ้ยอุ้ยไม่ อู้เชี่ยอะไรวะโอ้มึงกูไม่เอาสิ ไม่เอาสิ ไม่อุ้ยไม่เอาสิ ไม่เอาสิ เดี๋ยวเราโดนอีกทีนึงหลับเหมือนกันนะเนี่ย มึงมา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  มาดิ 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 เออ โอ้อย่าป๊อดอย่าป๊อดแขนมึง นี่แตกไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย รู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้อ่ะเออ ลงไปได้บอได้บอ ลงไปบอได้ โอ้แล้วอีกด็อกเตอร์ไอ้หมอด็อกเตอร์หานี่ เฮ้ยหลับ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 เฮ้ยหลับเฮ้ยจะลุกขึ้นมาทำไม อุ้ย เอาเฮ้ยข้างหลังไอ้เหี้ย ไปดิเฮ้ย เฮ้ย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 พอมึง
Devin's patrolling the premises with a wicked crowbar.
อะไรวะ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
Yeah, that's good.
Oh, look!
อะไรวะไม่เอาสิ
He's smashing crates.
ไม่เอาสิไม่เอาสิ ไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอาสิ เฮ้ย ใจเย็นพวกโอ้โหอันตรายชิบหายพวกนี้อ๋ออีกทางนี้ที่มันเป็นทางออกนั้นนี่ว่า ใช่เปล่าไม่ใช่เว้ยกูก็มองกู <laughs> อะไรว่าอันตรายชิบหายพวกนี้ ไปละ
Are you taking pictures?
You should get some rest.
No.
มันน่าจะมี
Talking makes me feel better. Hey, this could be like that time you were sick and Devin went out to get you medicine.
โอ้ แชะแชะแชะ เฮ้ยอันนี้อะไร
I'm not bringing you back rum.
Hey, it worked, didn't it?
เก็บก็ ไม่ได้
Maybe for Devin.
I think it worked on both of you.
เซฟ
But what do I know? I wasn't there.
โอ้
Almost there.
ห้องพีท มีใครตามกูมาไหม ไม่ โอ้ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย แล้วก็มันอยู่ไหนของกูวะ เราชักจะเดินออกไปไกลมากแล้วนะเนี่ย เครื่องบินก็ตกไกลไปเปล่า กูต้องอยู่อย่างเงี้ยเพียงคนเดียวเพียงลำพัง ก็ถึงมีเมียสองคนนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้ คนเราต้องบูโหดเลยนะครับนั่นไงเครื่องบินตก กูว่ามันต้องมีใครสักคนอยู่อะ ใครสักคนที่จะมารักฉัน ไปเว้ย ไม่มีก็วิ่งอ้าวคัดซีน อ้าวเครื่องบินตกเฮลมีอ้าวรอดชีวิตเปล่าเอาซอมบี้3ตัว
No!
เยโดไม่ อู้เยอะว่ะ นี่ใครวะนั่น
Stay back! It's not safe!
เฮ้ยรีบกลับไป stay back เอา
I appreciate the thought.
I got this.
เฮ้ยฉันจัดการเอง แม่งโชว์หล่อไปไหนวะทำไมไม่ให้มัน เยสได้เพื่อนเหรอเก็บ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 อะไรวะ เก็บกระสุนเนอะกระสุนไม่มีโว้ย เอาอะไร ยังไงอุ้ยอุ้ย สับหัวดิ ไปนอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง เงาอะไร เงาเชี่ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยจอแดงจอแดงจอแดงแดง ยังไงนอน นอนลงไปดิ อ๋อ เสร็จแล้วว่าไงหนู
Who the hell are you?
เฮ้ยคุณเป็นใคร นักบินเหรอ
I'm taking out the alarm.
ทำไมมันตกมาแล้วไม่ตายวะ
Take this and shoot anything that gets close.
เฮ้ยอะไรอะปืนเย็ด อะไรอ๋อ
You got it.
โอ้ โคตรดีเลยอ๋อเราต้องคุ้มกันให้มัน นี่ปืนปืนปืน เฮ้ยถัง นี่กูมีสเต็ปเว้ยระเบิดระเบิดระเบิด อมอะไรวะน่ารักน่ารักโคตร ไอ้ช็อต อะไรวะ กากว่ะ อู
Not bad. Stay focused. Keep shooting.
Cliff! The name's Cliff.
เยโด
I didn't ask.
เฮ้ยแม็กหมด อะไรวะเฮ้ย อู้ กูวิ่งไปไหนเนี่ย อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนอย่าลุกอย่าลุก หลับไปก่อนหลับไปก่อนหลับไปก่อนเฮ้ยไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉาเดี๋ยวก็หลับไปด้วย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Almost done.
อะไรอะ ผีวีกเหรอเอาผีไม่มีหัว หัวไม่มีผี เอ็ดสโมกเอ้ยไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าผีกด กดไหลย้อนปืนก็ไม่มีลูกกระสุนหมด จะเฮ็ดจะได้เตียว ปืนก็ไม่มี เฮ้ย เชี่ยอะไรมันพุ่งมาวะ เออนอนไปนอนไป อะไรอะไรเขียวๆผ่านมาวะ นอนนอนนอนเออจะได้สบาย
Here's more ammo.
ต้องการลูกกระสุนเนอะอะไรอุ้ย อุ้ยพิษขึ้นหน้าว่ะ หลับไปไอพิษ เออ แล้วก็กด spacebar โลดนี่ โหหน้าจอโคตรแดง อะไรวะเหยียบเขียวๆตายใช่มั้ง ammo ammo มันบอก ammo นี่ reload reload แป๊บนึงไงหนู อ๋อ เฮ้ยช็อต อุ้ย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 แม่งเชี่ยอะไรวะโอ้ย เอื้อเอื้อ reload reload เรียบร้อย
Well done. Now you should get off this island.
นี่มันเป็นเกาะไอแลนด์
I can't.
ฮะอะไรนะ
My friend was attacked by... Wait. Do you know...
คุณรู้อะไรอ่ะ
Could she become one of them?
บอกมาให้หมดนะ
Follow me.
ตามฉันมา อะไรวะ อยู่กับผมนะครับ ไม่ต้องกลัว ตกภาษา
There are research labs on this island.
ตก อังกฤษทุกคำ
If there is a cure, it'd be there. But you won't be able to get in.
มันอันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับเกาะไอแลนด์
Yes, I can.
ฮะ
Not with this security.
ทำอะไรได้ ฉันก็ไม่รู้เหรอ นะอ่านก็ไม่ทันว่ะ
There's a master key, but you'd need 3 key cards just to get in a room.
ต้องมี master key หน้าที่ กูอีกแล้ว
And you can't track them because there's a power surge in the staff village that's blocking me.
นั่นไงมันอยู่ในห้อง นั้น
But you can track them if I turn off that power in the village?
เออ
It's not safe for you,
ไม่ฉันเชื่อใจคุณ
but fine.
ไป ไป เอาหน้าที่ผมอีกแล้วภาระ
There's the door.
ไปเลย ประตูบ้านนั้นแหละ
Search the staff village for the source of the power surge and shut it off. Only then will you be able to track those keycards.
And why do you want me to do all this alone?
เอาทำไมไม่ไปด้วยกันนะ
I assumed you got this.
มันบอกว่าเป็นนักอะไรวะเอส
Just
เซอร์
watch me.
แปลว่าอะไรวะ เหมือนมันเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ อะไรสักอย่างวะ เอา master key นี่ก็พอ อะไรวะเนี่ย อะไรต้องการ3 key หูพอมึง เออ ห้องหนึ่งก็นิดเดียวอยู่ อ้าว reload reload reload
Linda, you there?
Yeah, what happened?
I met someone. She knows a lot about what's going on here. You're gonna be fine. I got you covered.
นะ เออ
Linda?
เฮ้ย
I don't know whether to believe you.
Hey,
โอ
look who you're talking to.
้ โอ้ไกลว่ะ
Did you get it on camera?
ฮะถ้างั้นเอา
There wasn't really time for that.
ยังไง part นี้ผมก็
Everything you promised me.
พอไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาตามหา
Okay.
master key ทั้ง3 key กันใน part หน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ